เพื่อนๆ ตอนนี้มาสวนคอตตัน สวนคอตตันเวลาค่ำคืน มันสิงามปานใด เคยเห็นแต่ยามกลางเว็น ยามกลางคืนแสงสวยไฟ ไปไกด์นำเที่ยว คุณคือไก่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  โอ้สวยอยู่นะ ฟ้าหิมะคือหลายแท้ โอ้ สวนยามค่ำคืนวะซาน อ๋อ นั่นร้านอาหารฝั่งขวามือน่ะ หิมะสูงบักคักอยู่ไสก็ตาม ทุกพื้นที่ สวยมากเลยว่ะ โซนตรงกลางอะเหรอ
ฮะ
โซนตรงกลางอะถนนกลางนะ
อือฮึ
เนี่ยมาเข้ามาเล่นที่นี่ก็ได้เด้เนาะ ไม่ต้องไปไกลก็ได้
มื้อวานน่ะน่าเล่นเพราะว่ามื้อวาน1องศา-1เอง
เขาเอาตูนมาเล่นนี่ วันศุกร์เหรอ
ก็พากันไข้ไง
โอ้
เขาตั้งกันสวยยาวอ่ะเขาตกแต่งเลย
เออตัวนั้น อันคือจั่งไข่มังกรน่ะ ข้างในตกแต่งเป็นต้นไม้ไหม
มันไปนั่งฟังใบบัว
มันเหมือนดอกอิหยังสักอย่างอะ สวยมากเลย หิมะขาวโพลน
Вчера тут было, конечно, сегодня все равно.
ทางนั้นก็สวย มีต้นคริสต์มาสพร้อม สวยทุกหม้องเลย อันทางที่ย่างมา เป็นตาเล่นคักแหม สวยมากเลย มีแต่คำว่าสวยแล้วก็สวย สวยเกินไป ตอนนี้เวลา 4 โมง 4 โมง 10 นาทีเองเด้พี่น้อง อยู่นี่มันค่ำเร็วมากเลยค่ะฤดูหนาวฤดูหิมะนี่ บ่าย 3 ครึ่งนี่สิมืดละ อันนี้ 4 โมง 10 นาที บางคนก็พา ลูกหลานมาย่างอยู่เดะลูกเล็กเด็กแดง มือแข็งอีกละ อันนี้เพิ่นเอาห่วงยางมาย่างมาแก่กันไหม มาจูงกันไหมพี่น้องนะ ให้เด็กน้อยนั่งหั้นเด็กน้อยขี้คร้านย่าง มันเป็นการละเล่นไปในตัวเหรอวะ บ่แม่นแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็จูงกันนะ เห็นบ่เขากำลังจูงลากจูงกันอยู่ ยาถ่ายทางนี้ให้แหน่ หิมะแหม โอ้ที่เขาปั้นหิมะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสะพานตรงนี้จักหน่อย โอ้หนาวคักเลย-18 องศาเซลเซียส พี่น้อง-18ตอนประมาณบ่าย 3 ครึ่ง -13 ขึ้นมาเป็น-18แล้ว ตอนนี้ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง นี่ทางเข้า สุสาน นี่สะพานที่ไปสกายปาร์คนี่ คันผู้ใดเบิ่งคลิป ที่เป็น ฤดูใบไม้เขียวชอุ่มกับ ฤดูใบไม้ ร่วง ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่าง แล้วก็สวย มากมายเลย อันนี้เขาเอานั่นมาเล่น เออแบบอยู่ลงไปพุ่นเลยเนาะ ว้าว แบบลงไปเลยบ่สไลด์ลงไปเลยเหรอ เอามันสิบ่หัวอั่นดอนจั่งติ ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว <laughs>
Развлекаемся.
ระวัง
Ага. Дети только, главное, чтобы разошлись.
<laughs> ไปแล้วมั่ว
Да, первый раз непривычно. Да.
На эти не хочешь попробовать?
Нормально.
Да.
โอ้โห
Смотри, они, по-моему, сильно скользкие. Да, наверное.
โอ้ ว้าวไปแล้ว <laughs> อุ้ยตะวันแท้อันนี้สามคนเลย สามคนพ่อแม่ลูกเลย ว้าว พุ่นน่ะไปสุดบ่ไกลๆพุ่นนะ ไปแล้วเด็กน้อย พุ่นหมู่กำลังย่างขึ้นมา มือก็แข็งแล้ว เอาคือน่าลงมาแท้พ่อใหญ่นี่แหม เอาเลย เอามาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ว้าว สามคนเลยสิ สวี ว้าว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนี่ไงถ่ายแล้วนี่เขาติ๊กแล้ว
คนก็ขึ้นมาเองสองคน
คนค่ะคนเลย คนเลย
สวยมากเลยไอ้เรื่อง หน้าคอตตัน หน้าโรงแรมคอตตัน <sighs> ออกมาจากป่าล่ะ สวยมากเลย ว้าว ตรงนั้นเป็นคือจั่ง ไข่มังกร อันนี้คือจั่งขวดน้ำหอมนี่ นั่นตึกคอตตัน คอตตันสีเขียวๆนะ โรงแรมคอตตัน ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ป่าคอตตันตอนกลางคืน สวยบักคักเลย คนก็มาเล่นไอ้ เขาเล่นอิหยังเล่นสโนว์บอร์ดบ่หรือหยังอะ บักหลายเลย คืนนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ เธอจะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้ว